ร้องเรียนนายจ้างเพราะนายจ้างไม่ยอมจ่ายเงินเดือนหรือจ่ายค่าจ้าง โดยที่ลูกจ้างเนี่ยนะครับไม่ต้องออกไปเสี่ยงโควิดด้านนอกนะครับ ทำด้วยวิธีนี้ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับคนที่ได้ติดตามทนายวิรัชนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยทนายวิรัชก็อยู่บ้านนะครับแล้วก็มีตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาครับคือเล่น Clubhouse นะครับก็มีเปิดห้องไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็ก็ก็ตามกันไปนะครับ Clubhouse ของทนายวิรัชนะครับก็พิมพ์ง่ายๆครับหาคำว่าทนายวิรัชนะครับ วันนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับนายจ้างก็มีปัญหาลูกจ้างก็มีปัญหานะครับลูกจ้างเนี่ยก็ เดือดร้อนนะครับลูกจ้างมีเรื่องเดือดร้อนไม่กี่เรื่องนะครับแต่นายจ้างเนี่ยตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าหนึ่งคือรายได้เนี่ยก็ไม่สม่ำเสมอละนะครับเนื่องจากว่าบางทีก็ต้องถูกการล็อกดาวน์นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ร้านอาหารก็เงียบเลยนะครับ นายจ้างจ่ายเงินไม่ได้นะครับแล้วก็นายจ้างเนี่ยนะครับบางทีก็ไม่จ่ายเงินเดือนให้กับลูกจ้างนะครับพอนายจ้างไม่จ่ายเงินเดือนให้กับลูกจ้างเนี่ยลูกจ้างเดือดร้อนแน่นอนครับเพราะลูกจ้างมีทางรายได้อยู่ทางเดียวนะครับ ตรงที่ว่าเมื่อลูกจ้างเนี่ยไม่ได้รับเงินเดือนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยลูกจ้างก็มีสองทางครับหนึ่งก็คือเดินทางไปที่สวัสดิเขาเรียกสวัสดิการแรงงานสังคมนะครับของประกันของของแรงงานเนี่ยนะครับ ไปร้องเรียนนะครับก็ไปเจอพนักงานตรวจแรงงานเนี่ยแล้วก็มีการบันทึกแล้วก็ร้องเรียนกันไปนะครับแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการกันไป อันที่สองครับไปที่ศาลแรงงานครับตรงนี้ก็ไปยื่นฟ้องโดยตรงซึ่งตรงนี้ก็จะมีนิติกรเขาช่วยกันเขียนให้แต่ทั้งสองวิธีครับมันจะต้องเดินทางออกไป จากบ้านไปนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับทนายวิรัชไม่แนะนำให้ต้องเดินทางนะครับวันนี้เนี่ยทนายวิรัชก็เลยมีวิธีครับที่จะร้องเรียนนายจ้างด้วยนะครับและเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโควิดด้วยและก็อยู่ที่บ้านก็ทำเองได้นะครับง่ายๆครับ ถ้าใครมีมือถือ หรือ คอมพิวเตอร์นะครับคุณสามารถสแกน QR Code นะครับที่ทนายวิรัชจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ อันนี้เฉพาะสำหรับคนที่ ค่าจ้างไม่ได้จ่ายค่าชดเชยไม่ได้จ่ายเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับคุณสามารถพิมพ์คุณต้องสแกนก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ร้องเรียนเข้าไปนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับข้อเท็จจริงมีอย่างไรนะครับตรงนี้พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับเรื่องแล้วนะครับเขาจะดำเนินคดีต่อให้นะครับโดยที่เรายังไม่ต้องเดินทางไปที่สำนักงานอะไรเลยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าในช่วงนี้นะครับใครที่จะ ร้องเรียนนะครับสามารถเข้าไปสแกน QR Code ที่ทนายวิรัชขึ้นให้อีกทีนึงนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ สแกนแล้วก็เข้าไปร้องเรียนได้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะปรึกษากฎหมายกับทนายวิรัชนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือจะสมัครทางปรึกษากฎหมายรายปีนะครับทาง ไลน์ นะครับสามารถ ลิงก์กดลิงก์ด้านล่างนะครับสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับและใครที่ต้องการที่จะซื้อประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัยประกันวินาศภัย หลายๆประกันนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประกันโควิดหรือการแพ้โควิดนะครับแพ้วัคซีนโควิดเนี่ยสามารถที่จะสอบถามแอดมินด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทนายวิรัชด้วยนะครับและอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ทนายวิรัชด้วยนะครับ